แน่นอนระบบไม่ได้โอกาสไม่ดี กฎหมายไม่เอื้อคอร์รัปชันผมว่าเรื่องนั้นแน่นอนมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไขคำถามผมคือผมลองเข้าไปดูตัวเลข แล้วลองสำรวจดูว่า คนที่เขาขึ้นเนี่ยทำไมเขาขึ้น เขาไม่ใช่ขึ้นธรรมดาเขาขึ้นแบบพุ่งอย่างนี้เลยนะสี่แกนหลักที่ผู้ประกอบการต้องโฟกัสหลังจากนี้ และผมว่าคนที่ K-shape ขาขึ้นส่วนใหญ่เขาทำแบบนี้ทั้งนั้นนะหนึ่งเข้าใจโลกสองเข้าใจตัวเองสามรับฝีมือสี่หาเพื่อน ทำให้ทุกท่านได้เห็นทิศทางของธุรกิจหลังจากนี้มากขึ้น ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ปีนี้ไม่ง่ายจริงและหลังจากนี้ผมว่า สามถึงห้า ปีเศรษฐกิจไทยน่าเป็นห่วงจริงๆ แต่เราจะต้องเป็นคนที่รอดให้ได้และรุ่งให้ได้ สวัสดีครับ
หัวข้อของผมวันนี้นะครับ คือ Gel Plus is the future เจลพลัสคืออนาคต เจลเทคโนโลยีนะครับ อาหารเสริมแบบ gel base นี่คืออนาคตที่เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ บริษัทที่เป็นโอกาสระดับโลกมันจะต้องประกอบด้วย เจ็ด องค์ประกอบ ประกอบที่ หนึ่ง คือบริษัทที่มีความมั่นคงสูง มีเรื่องของนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ มีเรื่องของแผนการตลาดที่แฟร์มีเรื่องของแนวโน้มที่ถูกต้อง มีจังหวะเวลาที่ดี มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ แล้วก็มีผู้บริหารที่สุดยอด บริษัทเรามาจากรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับ เราขยายธุรกิจไปได้หลายประเทศทั่วโลก นวัตกรรมเป็นออร์แกนิกปลอดสารกันเสีย มีมาตรฐานของอาหาร เอ็น เอส เอส ผลิตจากอเมริกา และมีผ่านฮาลาลโลก มีอย.ทุกประเทศที่ดำเนินการ ตอนนี้เรามีสำนักงานในประเทศสหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ อิตาลี ประเทศไทย ฮ่องกง ไต้หวันนะครับ และสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์กระจายไปได้ถึง สี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลก นี่ยังไม่ต้นนะ ยังไม่หัวแถวนะ เรายังไปได้ไกลกว่านี้นะครับ บริษัทที่มีความมั่นคงขนาดนี้เป็นไงครับ น่าร่วมมือไหมครับ เราสามารถที่กระจายนวัตกรรมนี้ไปได้อย่างทั่วโลก และที่สำคัญเรามี product ที่เป็นนวัตกรรมที่มีผลวิจัยมากกว่าการดูดซึมถึง ห้า เท่าตัว ผมคงไม่ลงลึกครับ ให้เห็นว่าเรามีการวิจัยแน่นอนนะครับ นี่คือมหาวิทยาลัยมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาที่เป็นการวิจัยว่าเราดูดซึมมากกว่า ห้า เท่า เอาไปเคลมได้เลย พูดได้เลย และในเรื่องของแผนรายได้เป็นแผนรายได้ที่แฟร์ครับ คนใหม่เข้ามาปุ๊บสามารถที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์มีรายได้เสริมนะครับทำออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ ธุรกิจนี้ผมชอบมากทำธุรกิจที่มีรายได้แบบไม่มีวันเกษียณคือรายได้ตลอดชีวิตทำธุรกิจเจลพลัสนะครับเราเป็น ซี เอ็ม โอ หรือเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะมีรายได้ต่อเนื่องนะครับ และสามารถมีทีมงานในการสอนนะครับและสามารถมีรายได้จากสร้างสายงาน และเราสามารถมีรายได้เป็นความมั่นคง คือกองทุนรถกองทุนเที่ยว และแนวโน้ม megatrend คำว่าแนวโน้มคืออะไร ก็คือสิ่งที่เราทำแล้วมันไปตามกระแส ถ้าเราทำสวนกระแสกับทำตามกระแสอะไรเหนื่อยน้อยกว่ากัน ตามกระแสถูกต้องไหมครับ Health สุขภาพ เรามีโอกาสที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของสังคมผู้สูงวัย เพราะว่าเราสูงวัยต้องดูแลสุขภาพที่สำคัญนะครับ ตัวของผลิตภัณฑ์เรานะครับเป็น anti aging product เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนนะครับ และดูนี่คือผมอยากให้เห็นนะครับ ตลาด supplement อาหารเสริมในไทยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณแสนล้านครับ นี่ข้อมูลจาก Marketeer ออนไลน์นะครับ มีอาหารเสริมแบบเม็ด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อาหารเสริมแบบผง ยี่สิบสี่ อาหารเสริมแบบน้ำ สี่สิบสอง อาหารเสริมแบบเจลแค่ นี่ไงหัวแถว ทุกคนในห้องเนี้ยถ้าท่านลงมือทำนะครับ หัวแถวสุดๆ แล้ววันนี้มีซุปเปอร์หัวแถวอีกหัวแถวใหม่เลย นั่นคือเจลสตริปเทคโนโลยีเป็นไงฮะ หัวแถวไหมผมบอกเลยครับว่านี่คือการเริ่มต้นนะครับ เรายังเล็กแล้วเราสามารถโตได้ ถ้าเราทำตอนนี้นะครับ สามารถมีโอกาสได้แบ่งเค้กอาหารเสริมแบบเจลเนี่ยสัก สามเปอร์เซ็นต์คือ สามพัน ล้านนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ไหมครับ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ขอให้ลงมือทำ